มะม่วงลูกนี้มีสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ สีเขียว แล้วมีผักผลไม้อะไรที่มีสีเขียวเหมือนมะม่วงคะ ส้มผลนี้มีรูปทรงอะไรคะ ทรงกลม ถูกต้องค่ะ แล้วมีผักผลไม้ชนิดไหนที่มีรูปทรงกลมเหมือนส้มบ้างคะ กล้วยผลนี้มีรสชาติอย่างไรคะ กล้วยผลนี้มีรสชาติหวานค่ะ แล้วมีผักผลไม้ชนิดไหนที่มีรสชาติหวานเหมือนกับกล้วยบ้างคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานที่จะให้เด็กๆทำ ให้เด็กๆระบายสีตัดติด แล้วก็จัดกลุ่มแยกประเภทผักผลไม้ โดยเลือกจากภาพที่กำหนดให้นะคะ ภาพที่กำหนดให้นี้คุณครูก็จะมีภาพผักแล้วก็ผลไม้ครูจะเตรียมไว้ให้เด็กๆทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 แล้วก็ชุดที่ 3ก็จะให้เด็กๆระบายสีนะคะ ภาพผักผลไม้ทุกภาพเลย หรือจะเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะ แล้วเราก็จะนำมาจัดกลุ่มจำแนก อันที่ 1 จากสี 2 จำแนกจากรูปทรง 3 จำแนกจากรสชาติ อุปกรณ์อย่างที่ 1 ก็คือ ให้คุณพ่อคุณแม่ปริ้นใบงานแบบนี้ออกมาให้เด็กๆนะคะ เราก็จะใช้สีไม้นะคะ เอาไว้สำหรับระบายรูปภาพของเรานะคะ เด็กๆจะใช้สีไม้ สีสวยๆ เลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ พอระบายสีเสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ หลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้กรรไกรตัด กรรไกรคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกกรรไกรขนาดเล็กให้ลูกๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายมนก็ขนาดเล็กเหมาะมือสำหรับเด็กๆนะคะ วิธีการจับกรรไกรคุณพ่อคุณแม่สามารถ แนะนำเด็กๆได้นะคะ โดยการใช้2นิ้วของเราสอดเข้าไปด้านล่างก็หัวแม่มือสอดเข้าไปข้างบนแล้วก็อ้าปากกรรไกรแบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นกลายร่างเป็นเจ้าจระเข้ปากกว้าง นี่อ้าปากไปมาแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มตัดกระดาษกันเลยค่ะ โดยการใช้จระเข้ปากกว้างของเราขยับปากขึ้นลงไปมาแบบนี้นะคะ จากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในกระป๋อง หรือถ้วยใบเล็กๆแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันปลิวหายไปนะคะเราก็จะเริ่มตัดต่อไปเลยค่ะ ใจเย็นนะ ตัดหมดภาพเลยนะตัดเส้นสีดำ ตัดไปเรื่อยๆหมดภาพค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราก็จะมา แยกผักผลไม้ เราจะมาจำแนกตาม โจทย์ที่คุณครูกำหนดไว้ให้นะคะ จำแนกจากสี ผักผลไม้อันไหนที่มีสีเหมือนกันบ้างเอ่ย มีสีแดง สีแดง สีแดง เอ๊ะมีสีอะไรอีกนะอ๋อมีสีส้มสีส้มเอ๊ะสีอะไรอีกนะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองมีสีอะไรอีกล่ะสีม่วงสีม่วงสีม่วงทุเรียนสีเขียว ปีผักกาดขาวผักคะน้าสีเขียวชโยเสร็จแล้วเราจะนำภาพเหล่านี้มาติดไว้ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ โดยจำแนกสี แต่ละสีนะคะเริ่มเลยค่ะ เราจะใช้กาวนะคะติดภาพเหล่านี้ไว้ในช่องสี่เหลี่ยม วิธีการที่จะทากาวถ้าเด็กๆเอามือแตะกาวมีเส้นยาวๆแบบนี้ กาวเยอะเกินไป เราก็จะเอานิ้วของเรา ปาด ขอบถ้วยกาวนะคะกาวก็จะลดเหลือน้อยลงแล้วเราก็จะมา ทา กระดาษที่เราต้องการแล้วเราก็จะติดลงไป สีม่วงอยู่ตรงนี้นะ ทากาวนิดหน่อยแล้วก็แตะไป ทากาวแล้วก็แตะไปเราก็จะได้กลุ่มผักผลไม้ที่มีสีม่วงต่อไปนะคะสีส้มแล้วก็จะติดลงไปตรงนี้แล้วก็ส้มมีสีส้มคล้ายกับแครอทเลยค่ะเสร็จแล้วต่อไปสีแดง ติดลงไปเลยตรงนี้ผมมีสีแดง มะเขือเทศก็สีแดงนะต่อไป คราวนี้อะไรดีนะสีเหลืองกล้วยมีสีเหลืองฟักทองก็เหลืองนะ สับปะรดมีสีเหลืองต่อไปค่ะ
สีเขียวเยอะเลย ทุเรียนมีสีเขียว คะน้าก็มีสีเขียวด้วยค่ะ ต่อไปกะหล่ำปลีก็มีสีเขียว ผสมกันได้นะเด็กๆ เขียวไม่พอ ต่อไปผักกาดขาวก็มีสีเขียวแบบนี้เลย
โอ้ ตามสี ลืมไปค่ะ สตรอเบอรี่แอบอยู่ เอามาวางได้ ต่อไปนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดินสอ เอามาวงกลม วงกลม นี่คือสีม่วง
ต่อไปจำแนกตามสี สีส้ม จำแนกตามสี คราวนี้สีแดง โอ้โห เบียดกันนิดหน่อย นี่คือสีแดง ต่อไปค่ะ สีอะไรต่อไป สี
เหลือง ถ้าเยอะเกินไปเด็กๆสามารถเลือกมาใช้ได้ในบางรูปก็ได้นะคะ ถ้ากลัวว่าพื้นที่จะไม่พอไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณครูเสียดายก็เลยเอามาหมด <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จำแนกตามสี ต่อไปคือจำแนกตามรูปทรง ผักผลไม้ที่มีรูปทรง หรือรูปร่างลักษณะคล้ายๆกัน เด็กๆก็เอามาตัดแล้วก็ติดลงตามรูปทรงได้เลยนะคะ จำแนกตามรสชาติ ก็สามารถชิมรสชาติผักผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆ แล้วก็เลือกมาติดได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเอามาติดจนหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนชื่อตัวเองภาษาอังกฤษ ชื่อเล่นภาษาไทย หรือชื่อจริง นามสกุลจริง ถ้าคนไหนเขียนได้จะเก่งมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้ครูนกก็จะเขียนชื่อเล่นตัวเอง น้องนกค่ะ อยู่อนุบาล 1/4 โอเค สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ภารกิจการจำแนกผักผลไม้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย